สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้ครูต้าก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับคำนามเอกพจน์ แล้วก็คำนามพหูพจน์นะคะ ก่อนอื่นเลยคำนามเอกพจน์นะคะ ก็คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของ คนหรือสัตว์นะคะ ที่มีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของก็จะมีแค่หนึ่งอย่างหนึ่งชิ้น คนก็หนึ่งคน สัตว์ก็หนึ่งตัวนะคะ โดยมีคำนำหน้าหรือ article ก็คือตัว a ตัว an นะคะนำหน้า หรือจะมีตัวเลขระบุจำนวน ซึ่งเราจะใช้แค่คำว่า one นะคะ one ที่แปลว่าหนึ่งนั่นเอง นักเรียนสามารถย้อนดูที่คลิปที่แล้วที่ผ่านมาได้เลยนะคะต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับคำนามพหูพจน์นะคะคำนามพหูพจน์ก็คือคำนามที่แสดงหรือบ่งบอกว่าสิ่งของสิ่งนั้นมีหลายสิ่ง คนหลายคน หรือว่าสัตว์หลายตัวนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยว่าคำนามเอกพจน์คำนามพหูพจน์นะคะ เป็นแบบไหน อย่างเช่นคำแรกก็คือคำว่า boys นะคะคำที่สอง girls monkeys toys oranges tomatoes mangoes นะคะ อย่างเช่นคำว่า boys เติม s ก็จะแปลว่าเด็กผู้ชายหลายคน monkey เติม s ต่อท้ายคำก็หมายถึงลิงหลายตัว หรือจะเป็น mangoes มี es ต่อท้ายนะคะ ก็จะหมายถึงมะม่วงหลายผลนะคะ คราวนี้โดยปกติแล้วนะคะคำนามพหูพจน์เนี่ยเราจะเติม s ท้ายคำเลย แต่ก็จะมีบางคำที่มีข้อยกเว้นนะคะ ที่จะต้องเติม es วันนี้เรามาทบทวนกันฉะนั้นครูต้าก็จะยกตัวอย่างให้ดูแค่ 2 ข้อหรือ 2 วิธีนะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับใบงานที่เราจะได้ทำด้วย เรามาดูตัวอย่างแรกค่ะคำนามเอกพจน์นะคะ ที่ลงท้ายด้วยตัว s ตัว ss ตัว x ตัว sh ตัว ch ตัว double z หรือตัว z นะคะ ให้เราเติม es ท้ายคำไปเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า bus คำแรกก็จะเป็น buses kiss ก็จะเป็น kisses fox ก็จะเป็น foxes blush ก็จะเป็น blushes wish ก็จะเป็น wishes นะคะสังเกตจำตัวที่คุณต้าไฮไลท์ไว้ให้ดีนะคะ ถ้าเจอคำนี้ตรงท้ายคำนามที่เป็นเอกพจน์เมื่อไหร่เราจะเติม es ทันที ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วยตัว o นะคะ และข้างหน้า o เนี่ยเป็นพยัญชนะ เราจะเติม es ท้ายคำเลยมาดูตัวอย่างคำแรกค่ะ buffalo นะคะ buffalo ข้างหน้าตัว o ที่คุณต้าไฮไลท์สีแดงไว้นะคะ เป็นตัว l ซึ่งเป็นพยัญชนะ ฉะนั้นคำว่า buffalo เราก็เติม es นะคะ อย่าง mango ข้างหน้า o เป็นตัว g เราก็จะเติม es นะคะทีนี้